สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการลงสินค้าใน Shopee ด้วยมือถือนะครับมือถือล้วนๆเลยและก็ นะเราก็จะมีทริควิธีการลงสินค้าให้มันดูน่าสนใจด้วยนะครับ สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นฟิล์มโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าอุปกรณ์มือถือนะครับถ้าแหล่งใหญ่ที่สุดเลยก็คือจะซื้อได้ที่ไหนก็ไปติดตามใน playlist รีวิวขายส่งสินค้าในในช่องของผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงสินค้ายังไงเราไปดูในคลิปนะครับสินค้าชิ้นนี้หน้าตาก็คือจะประมาณนี้นะครับผมเป็นฟิล์มติดโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลงสินค้ากันนะครับผมไปติดตามในคลิปเลย
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
ครับผมสำหรับสินค้าที่เราจะลงใน Shopee นะครับผมเราก็เลือกสินค้าที่เราชอบนะครับผมหรือว่าให้เราเลือกสินค้าที่มันอยู่ใกล้ตัวนะฮะอย่าไปสร้างความลำบากให้ตัวเองนะครับผม ก็ เรารอบนี้นะครับเราจะมาลงกันที่ฟิล์มนะครับผมฟิล์มกระจกมือถือ iPhone นั่นเองนะครับ โดยสินค้าของเราเนี่ยนะครับผม หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผมหน้าเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วทีนี้ผมมีสินค้าแล้วซึ่งผมเนี่ยได้ไปคุยกับทางร้านไว้แล้วนะครับว่าเราจะรับสินค้าเขามาขายนะครับแต่ทีนี้ทางร้านเขาไม่มีอะไรให้เราเลยมีแค่สินค้าแค่นี้ตัวอย่างนะครับผมทีนี้เราจะทำยังไง เห็นไหมฮะตัวนี้นะฮะก็คือเป็น Screen Protector นะครับผมเราก็ วิธีของผมนะครับให้เราไปที่ แอป AliExpress นะครับผม ให้เราไปที่ AliExpress ไปทำอะไรเราจะไป เอารูปสินค้ามานะครับผม ทำไมเราถึงไม่เลือกรูปใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีนะครับร้านบางร้านเขาก็อาจจะไม่ชอบเหมือนกันเนาะให้เราไปขโมยรูปเขามาใช่ไหม เราก็มาเลือกที่ ตรง AliExpress นะครับพอเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีเห็นไหมครับเห็นช่อง Search ตรงนี้ไหมฮะ ให้เราไปที่ช่อง Search ตรงนี้แล้วเราก็บอกว่า iPhone หก นะครับผม iPhone หก แล้วก็ Screen มันจะขึ้นมาเลยนะครับตรงตามด้านข้างพวกนี้มันจะขึ้นมาเลยนะว่ามันจะ เราจะ search อะไรแล้วก็ Protector นะครับมันก็คือฟิล์มนั่นเองนะ โอเคเราเอารูปเราเลือกนะเราก็สไลด์ดูนะครับผมสไลด์ขึ้นลงดูนะครับว่าเราต้องการตัวไหนนะ ทีนี้ฟิล์มนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจไว้นะครับว่าฟิล์มอ่ะมันมีเป็น ฟิล์มธรรมดากับเต็มจอใช่ไหมครับผม อ่ะมันจะมี full cover นะครับผมเราจะต้องรู้ไว้ด้วยนะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ สองตัวเนี้ยอันเนี้ยเป็นไม่เต็มอันนี้เป็นเต็มจอนะครับ เราต้องมีความรู้นิดนึงนะครับผมผมคิดว่าทุกๆคนก็มีความรู้ในสินค้าของตัวเองแล้วล่ะเนาะ ทีนี้นะครับผมเมื่อเราได้รูปพวกนี้แล้วนะครับ เราได้รูปตามพวกนี้แล้วเราก็ทำการเซฟรูปตรงข้างบนนี้นะครับผมกดเซฟ นะฮะกดให้หมดเลยนะครับผม ใน AliExpress เนี่ยเขาได้ทำกราฟิกไว้ให้เราอย่างดีแล้วนะครับ เราก็แค่เซฟมันนะ จากนั้นนะครับผมเคล็ดลับของผมก็คือเราจะต้อง เราจะอันนี้มันนะครับ เราจะใส่กรอบให้มันนะครับ ใส่กรอบให้รูปให้มันดูเด่นขึ้นมานะครับผม เพราะว่าในถ้าเกิดว่าเราเอาไปดาดๆโดดๆนะครับอ่ามันก็อาจจะอัลกอริทึมของมันจะรู้นะครับ อัลกอริทึมของ Shopee ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็จะแบบเฮ้ยภาพนี้เคยถูกใช้มาแล้วใช่ไหมเคยถูกใช้ใน ร้านค้าของคนอื่นแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะอาจจะทำให้การ ปิดการมองเห็นสินค้าของเราได้นะครับผม เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ ให้เราไปที่แอป PicsArt นะครับผม PicsArt นะเราเมื่อเราเปิดงานขึ้นมาเราก็เอารูปที่เราต้องการนะครับมาเปิดจากนั้นเราจะมาเลือกที่ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันที่ขึ้นชื่อว่าขอบนะครับ เรา ติ๊กไปหนึ่งครั้งนะครับผมมันก็เห็นไหมครับมันจะ ตรง รูปสินค้าของเราจะมีขอบสีขาวละทีนี้ เมื่อเราได้ขอบสีขาวแล้วนะครับผมให้เรานะ มาเปลี่ยนสีมันด้านล่างนี้นะครับเห็นไหม มันจะมีสีของมันตรงนี้เห็นไหมฮะ สีขาวแล้วก็แตะไปหนึ่งทีแล้วก็เอาสีที่มันเด่นๆเนาะก็เป็นสีแดง เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับให้เราทำแบบนี้นะครับจากนั้นเมื่อทำแล้วนะให้เราติ๊กที่ถูกนะครับแล้วก็ติ๊กที่เซฟนะ ทีนี้เราก็มาทำอีกรูปหนึ่งนะครับผม คือเราเราควรจะทำให้มันหมดทุกรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ครบทุกรูปเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการใส่กรอบให้รูปสินค้าทั้งหมดแล้วนะครับผมเมื่อผมใส่กรอบแล้ว ผมก็กลับไปที่ ตอนนี้เรามีรูปแล้วเราจะต้องมีข้อมูลนะครับมีคอนเทนต์นะครับผมคอนเทนต์ของสินค้านะ ทริคของผมก็คือเราจะไม่เอา รายละเอียดสินค้าเนี่ยจาก AliExpress นะครับเนื่องจากมันเป็นภาษาอังกฤษนะ เราก็ไปที่ Lazada นะครับผมเข้าไปที่แอป Lazada นะ ทีนี้เราก็พิมพ์เลยนะครับผมสินค้าของเราคืออะไร อันนี้เราก็คือจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะฮะจะมาส่องคนอื่นด้วยเนาะว่าเขาทำยังไง เป็นฟิล์มกระจก iPhone เต็มจอนะครับผม ตัวเต็มจอหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผมฟิล์มกระจกนิรภัยเต็มจอกาวเต็มนะเราคลิกเข้าไปที่สินค้านะครับ แล้วเราก็ ให้เรามาติ๊กที่รายละเอียดสินค้านะครับก็คือ product detail นะครับผม เมื่อเราได้ ตรงนี้มันจะขึ้นมา product detail แล้วนะครับผมให้เราไปที่ view all นะครับ view all กดเข้าไปนะครับมันจะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของสินค้าตัวนี้นะครับเอรู้สึกตัวนี้รายละเอียดมันน้อยมากเห็นไหมมันไม่โอเคนะฮะ เราจะต้องเลือก อ ชิ้นที่มันแบบว่ามีรายละเอียดเยอะๆนะครับ เรามาที่ <coughs> ทีนี้แล้วเราก็ไปที่ product detail นะครับผมอ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีรายละเอียดสินค้าเยอะมากเลยเห็นไหมด้านล่างตรงนี้ทั้งหมดเป็นรายละเอียดสินค้านะครับผม เราก็ เราจะมาแบบ copy ไม่ได้นะครับคือ copy ก็คือเราจะกดค้างไว้อย่างนี้ มันก็ไม่ขึ้นนะครับมันก็ไม่ขึ้นแบบว่าให้เรา copy นะ วิธีการก็คือให้เรา มันอยู่ช่องนี้เนาะเห็นไหมฮะ ฟิล์มกระจกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ลงมาข้างล่างนะฮะฟิล์มกระจกตอบเร็วส่งไวเคลมไวอะไรอย่างนี้นะต้องขออภัยร้านที่เราเข้ามาดูด้วยนะครับแต่ว่าเราทำเป็นวิทยาทานเนาะต้องขอโทษด้วยนะแล้วเราก็ทำการแคปหน้าจอนะครับผม ปั๊บอ่าเราแคปหน้าจอแล้วทีนี้เมื่อแคปหน้าจอสำหรับอันนี้สำหรับ Android นะครับผม ให้เรามันจะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ share this product with friend นะให้ให้เราเลือกตรงนี้นะครับเลือก more นะครับผมเลือกคำว่า more แล้วจากนั้น รอสักครู่มือถือเก่าแล้ว <laughs> ให้เราไปที่ตัวนี้นะครับแปลภาษานะครับผม ไอ้ยากดผิด ผิดนะครับผม อีกรอบหนึ่งโอเคนะเราแคปหน้าจอเสร็จนะครับ ให้เราไปที่ more นะฮะแล้วจากนั้น คือคนอื่นจะมีเทคนิคยังไงผมไม่แน่ใจนะครับแต่เทคนิคที่ผมใช้ก็คือให้เรากดไปที่แชร์ไปที่แปลภาษานะครับผม เมื่อแปลภาษามาแล้วนะครับให้เรากดที่รูปกล้องข้างบนนี้เห็นไหมรูปกล้องนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราไปที่นำเข้านะครับ แล้วเราก็เลือกข้อข้อความที่เรารูปที่เราต้องการที่จะแปลนะครับผม จากนั้นนะ ตรงนี้นะครับผมมันจะให้เราไฮไลท์เราก็ไฮไลท์บริเวณ ที่เป็น เป็นรายละเอียดสินค้านะครับอย่าไปไฮไลท์แบบพวกเมนูเมนูนะครับผม มันจะแปลมาให้หมดนะเราก็ไฮไลท์เฉพาะที่ เราก็ต้องอ่าน ประเมินรูปกันก่อนเนาะว่ารูปมันเนี่ย ตอนนี้ก็คือเราจะแปลงภาพให้เป็นตัวหนังสือนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะฮะ เสร็จแล้วเมื่อเราเห็นไหมเราจะไฮไลท์กันอย่างนี้นะครับ ไฮไลท์ให้มันเป็นลักษณะสีขาวๆอย่างนี้นะครับผมเมื่อไฮไลท์เสร็จแล้วนะครับ จะมีลูกศรอยู่ข้างบนนี้เห็นไหม ข้างล่างจะเป็นภาษาจีนและข้างบนเนี่ยจะเป็นภาษาไทยนะแล้วมันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ให้เราแตะไปที่ลูกศร เมื่อแตะมาที่ลูกศรแล้วมันแปลเป็นภาษาจีนแล้วนะแต่ว่ามันก็มีภาษาไทยตรงนี้เห็นไหมมันแปลมาเลยฟิล์มกระจก iPhone ฟิล์มกระจกเต็มจออะไร ให้เรากดค้างไว้นะครับผมกดค้างไว้ แล้วทำการ แล้วทำการกดที่เลือกทั้งหมดนะครับผม เลือกทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นว่าคัดลอกวางแชร์นะเราให้เรามาคลิกที่ คัดลอกนะครับ ตอนนี้มันคัดลอกข้อความไปแล้วนะครับให้เราไปที่หน้า Shopee ของเราได้เลย ตอนนี้เราก็เข้าไปที่แอป Shopee นะครับผม จากนั้นไปที่เมนูฉันนะครับผม ฉันที่แปลว่ากินข้าวนะครับผม จากนั้น รายการของฉัน รายการของฉันก็คืออาหารเช้าวันนี้ของพระนั่นเองนะครับ เย้ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ ไปที่รายการของฉันแล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับผม เมื่อเราติ๊กเข้ามาแล้วนะ มันก็จะเป็นแบบหน้าใช่ไหมไทย import นู่นนี่นั่น blah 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 นะครับผม นี่มานี่เลย เห็นไหมเพิ่มสินค้ากดเข้าไป ติ๊กเข้าไป เมื่อเราติ๊กเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเราเพิ่มรูปนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ กดแตะ แล้วมาที่เปิดคลังรูปนะครับผม มันจะเอามาจาก ไอ จี ก็ได้นะ แต่ว่า ผมมันไม่ได้ขายของใน ไอ จี หรอกเนาะ ทีนี้ใน Shopee นะครับ ถ้าคุณไม่มีวิดีโอนะ คุณก็กดรูปได้เลย แต่ถ้าคุณมีวิดีโอนะครับผม ผมจะบอกให้นะ ถ่ายภาพ นะครับผม แล้วเราก็ เลือกมุมนิดนึงนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับผม หรือ ให้เรามานี่นะครับ แต่ถ้าถ่ายถ่ายสดๆนะฮะ มันจะแบบ มันจะ มันจะภาพมันจะไม่ค่อยชัดอะเนาะ ถ่ายสดๆอะภาพมันจะไม่ค่อยชัด ทีนี้เราจะต้องมา ใช้รูปที่มันอยู่ในคลังให้หมดนะครับ กดนะครับ กดที่มุมนะ เห็นไหมมันจะมีมุมลูกศรเล็กๆอยู่ด้านบนนะครับ กดที่มุมแล้วให้ลูกศรมันเป็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็กดให้หมดเลยนะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม โอเค ตอนนี้เรากดเรามีห้ารูปแล้วเนาะ เมื่อเราได้ห้ารูปแล้วนะครับ จริงๆมันใส่ได้หลายรูป มันใส่ได้ประมาณเก้ารูปนะครับ แต่ว่าเรามีห้ารูปก็ไม่เป็นไร กด ติ๊กถูกไปนะครับ เราได้ห้ารูปแล้ว ใน Shopee จะให้ใส่วิดีโอได้นะครับผมเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่มีเสียงนะ ให้เรา แตะไปนี่ ตอนแรกมันจะไม่มีวิดีโอให้เราเพิ่มเนาะ แต่ตอนนี้มันจะเพิ่มวิดีโอให้เราได้แล้ว ให้เราแตะไปที่วิดีโอนะครับ จากนั้น มันจะได้สองแบบก็คือถ่ายวิดีโอกับเลือกคลังวิดีโอนะ สมมุติว่าเรามี รูปพรีวิวสินค้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ไปตัดให้มันเหลือสิบวิ แล้วก็เอามาเก็บไว้ในคอมไอ้ในมือถือนะครับ แล้วเราก็ทำการเขาเรียกว่าอัปโหลดขึ้นไป แต่ถ้าไม่มีให้เรามาที่นี่แล้วก็กดถ่ายวิดีโอนะครับผม ตัวถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้น ขึ้นนาทีตรงนี้ให้เรานะครับผม แล้วก็แล้วก็ทำการถ่ายเลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับ รู้สึกมือถือจะแฮง ครับผมเรา พอดีมือถือแฮงนิดหนึ่งนะครับ เราก็ใช้วิธีการถ่ายวิดีโอสินค้าเก็บไว้ก่อนนะครับผม แล้วเราก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับผม เพิ่มสินค้านะ แล้วเราก็ไปที่ ตัว เปิดคลังวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราเปิดคลังวิดีโอปุ๊บ สินค้าที่เราถ่ายไว้นะครับ ก็พยายามให้มันได้แค่สิบวินะครับผม อ่า เราก็กดแล้ว เห็นไหมมันจะขึ้นเขียวๆแล้วตรงนี้เห็นไหมครับ เขียวๆแล้วนะครับ พอมันขึ้นเขียวๆปุ๊บ เราก็ทำการอัปโหลดด้วยติ๊กที่ตรงสีแดงนี้เลยนะครับผม ลากเพื่อให้วิดีโออยู่ใน หกสิบ วิ อ้อ มันได้ หกสิบ วิแล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ก็ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องลากแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีลูกศรซ้ายกับขวาอยู่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องลาก หกสิบ วิแล้ว เราถ่าย สิบ วิอยู่แล้วนะ ก็ทำการติ๊กถูกให้มันอัปโหลดเลยนะครับผม ตอนนี้รูปวิดีโอของเรานะครับ ก็ ไฟล์วิดีโอก็กำลังอัปโหลดนะฮะ ตอนนี้น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ การมีวิดีโอของสินค้าเนี่ยมันเป็นการยืนยันให้ลูกค้าเห็นว่าเราเนี่ยมีสินค้าจริงๆนะครับ แล้วก็สินค้าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะ แต่ทีนี้มันก็จะมีข้อเสียนิดนึงคือถ้า รูปสินค้าตอนที่เราถ่ายกับที่ส่งไปแล้วมันไม่เหมือนน่ะก็ต้องระวังนะลูกค้าอาจจะเคลมของได้ แต่พวกฟิล์ม หลายๆตัวนะครับ สินค้าหลายๆตัวเนี่ยมันจะ ใช้ภาพร่วมกันได้ อย่างฟิล์มเนี่ยมันไม่มีอะไรต่างกันเลย ฟิล์มที่เมืองจีนเนี่ยคือเป็นฟิล์มที่ แบบว่าทำจากโรงงานเดียวกันนะครับ แล้วก็เอามา ใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าบรรจุภัณฑ์คนละ คนละแบรนด์แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าโรงงานเนี่ยเป็นโรงงานเดียวกันหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นคุณจะไปใช้คุณจะไปซื้อของยี่ห้อโฟกัสอะไรเงี้ย เขาอาจจะปั๊มยี่ห้อของเขาลงไปใน สินค้าได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่แบรนด์แบบโฟกัสหรือว่าแบรนด์ที่ใหญ่มากๆนะครับ ก็ไม่มีไม่มีใครทำแบรนด์ ปั๊มไปที่ตัวสินค้าอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเพิ่ม ชื่อสินค้านะครับ อ่า ก็เราก็ใช้คำว่า ฟิล์มกระจกนะครับ ตัวนี้มันเป็น เก้า เอช นะครับผม แล้วจากนั้นรายละเอียดสินค้านะครับผม เมื่อเมื่อกี้เราได้เราได้ทำการ Copy รายละเอียดสินค้ามาแล้วใช่ไหม แล้วเราก็กดค้างไว้เลยนะครับ มันจะให้เราวางนะ เราก็กดวาง เห็นไหมครับ มันก็มาแล้วนะครับ ฟิล์มกระจก iPhone ตืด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 เห็นไหมฮะ อ่า โอเคไหม เราก็ทำการแก้ไขข้อความนิดหน่อยนะครับ หมวดหมู่ตรงนี้นะครับผมให้เราคลิกไปที่หมวดหมู่แล้วจากนั้นไปเลือกหาหมวดหมู่ของมันได้เลย น่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับ มือถือและอุปกรณ์เสริมตรงนี้เห็นไหมฮะ เลือกหมวดหมู่ให้ถูกนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์กันรอยหน้าจอนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเป็นอะไรเป็นฟิล์มหรือว่าเป็นกระจกตัวเนี้ยมันเป็นกระจกใช่ไหมเราก็ติ๊กไปที่กระจก ห้าม ห้ามใส่ข้อมูลหลอกลวงนะมันจะมีปัญหาตอนตอนตอนที่ลูกค้าได้สินค้าแล้วเขาจะเคลมของเสียเวลาเรามากนะครับ ยี่ห้ออะไรเรา มันไม่มี name มันไม่มียี่ห้อนะเราก็เป็นแบรนด์ no name ไปนะครับผม แล้วก็ชนิด เป็น full frame นะครับผมราคา สินค้าตัวนี้เราซื้อมา สามสิบห้า แล้วก็ขาย สี่สิบห้า ก็ได้หรือว่า ห้าสิบห้า ก็ได้นะครับ คลังก็คือจำนวนสินค้าที่อยู่ในคลังนะครับเราก็ใส่ไปแล้วแต่เลยมี ห้า ชิ้น สิบ ชิ้น หนึ่งร้อย ชิ้นก็ใส่เข้าไป มันจะตัดไปเรื่อยๆนะถ้าของมันหมดปุ๊บแล้วเราไม่ไปเติมสต็อกมันก็จะแจ้งลูกค้าว่าสินค้าหมดเนาะตรงนี้เราก็ระวังด้วยแต่ถ้าเราใส่สต็อกเยอะแล้วของเราน้อยอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่า พอลูกค้าสั่งปุ๊บอ่ะ พอลูกค้าสั่งแล้วอ่ะเราไม่มีของนะเราก็ต้อง ไปให้ลูกค้ากดยกเลิกอีกเราก็ต้องยกเลิกลูกค้าอีกซึ่งมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ ตัวเลือกสินค้านะถ้าเรามีสีขาวสีดำเราก็ใส่ไปด้วยนะตัวนี้เราก็มีแต่สีขาวใช่ไหมเราก็ใส่สีขาวเลยนะครับแล้วก็ <coughs> ถ่ายภาพ นะครับผม ถ่ายภาพแล้วก็คือถ่ายอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือถ่ายไปแบบ แล้วก็ถ่ายภาพให้มันดูแบบจริงอ่า คือ ติดมือไปด้วยมันก็ได้เนาะไม่เป็นไรเนาะก็แล้วแต่เรานะครับผม ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวขายส่งนะครับมันจะมีข้อแม้ของมันนะครับว่าซื้อสิบชิ้นขึ้นไปเหลือกี่บาทกี่บาทอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้เรายังไม่ขายส่งเราขายปลีกเนาะค่าจัดส่ง น้ำหนักสินค้านะครับมันตัวนี้มันก็น่าจะแบบจุด จุดสามอย่างเงี้ย จุดสามไม่ได้มันต้อง ศูนย์จุดสาม สามร้อยกรัมนะครับผมขนาดพัสดุนะครับโดยปกติขนาดพัสดุอ่ะผม ผมใส่แบบ มั่วๆไปอะครับสิบคูณยี่สิบเซนเล็กๆนะ เมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับตัวเลือกการขนส่งนะครับมันจะให้เราเลือกแบบ ดี เอช แอล นะ Kerry หรือว่าจะเป็น เจ ที นะครับผม ผมแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้เป็นแบบมืออาชีพเอ้ยไม่ใช่มืออาชีพถ้าเราไม่มีปรินเตอร์เราอย่าไปเลือก ดี เอช แอล นะครับ ดี เอช แอล เนี่ยระบบ เราจะต้องปริ้นใบป่าหน้าเองแล้วก็เอาไปหย่อนที่ ดี เอช แอล นะครับ ถ้าเกิดว่าระบบที่สะดวกก็คือ Kerry กับ เจ ที นะครับ Kerry เนี่ยก็คือว่าเราเอาแค่บาร์โค้ดของเรานะ เราแค่สินค้าของเราเนี่ยไปที่นั่นแล้วเราก็ไปยิงบาร์โค้ดแค่นี้นะครับก็ส่งได้เลย เจ แอนด์ ที ก็เหมือนกันเอาของไปที่เคาน์เตอร์ให้เขาสแกนบาร์โค้ดจากแอป Shopee แค่นี้ก็ส่งได้แล้วนะครับผม แล้วก็ฉันครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการจัดส่งนะครับถ้าเราติ๊กตัวนี้นะก็คือก็คือว่าสินค้าของเราเนี่ยรวมค่าส่งแล้วมันจะกลายเป็นส่งฟรีนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะท่านจะแบบ มีค่าส่งแยกหรือว่าจะเก็บค่าส่ง รวมค่าส่งในค่าสินค้าเลยก็แล้วแต่นะครับผม ผมก็บันทึกไปเลยทีนี้ ค่าจัดส่งมันก็จะตกอยู่ราวๆยี่สิบหกบาทนะครับผม เห็นไหมมันจะเขียนตรงนี้ยี่สิบหกบาททีนี้ถ้าเกิดว่าเราเราอยากจะแบบราคาพร้อมส่งแล้วก็เอายี่สิบหกไปบวกกับราคาสินค้าแล้วก็กลายทำให้มันเป็นส่งฟรีนะครับผม สภาพสินค้าใหม่สินค้า pre-order หรือเปล่า pre-order เนี่ยก็คือแบบรอเกิน สองอาทิตย์นะครับจะกลายเป็น pre-order นะครับผม ไม่ไม่ไม่โอเคทีนี้ เรายังกดไปไม่ได้เนาะเนื่องจากว่ามันอัปโหลดวิดีโอนะครับ โอเค ผมตัดวิดีโอออกก่อน ทีนี้นะครับผมเราก็เมื่อเราใส่รายละเอียดสินค้าทั้งหมดแล้วนะ ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยลงขายนะครับผม เราก็จะเผยแพร่สำเร็จแล้วเห็นไหมครับ สินค้าของเราก็ถูก นำลงไปไว้ในแพลตฟอร์ม Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ก็ลูกค้าก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วนะครับ ที่จะขายแล้วก็ลูกค้าสั่งเข้ามาปุ๊บ เราก็เอาสินค้าไปส่งให้ลูกค้าได้ทันทีเลยนะครับ ก็สำหรับการลงสินค้าใน Shopee นะครับ โดยคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนนะ วิธีการลงสินค้าให้มันแบบว่าถูกต้องตามหลัก เอส อี โอ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการลงขายสินค้าใน แอป Shopee นะครับด้วยมือถือนะครับ สมัยนี้เราไม่จำเป็นต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่จำเป็นต้องใช้คอมแล้วนะครับผม Shopee สามารถลงสินค้าผ่านมือถือได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็มีเทคนิค ใหม่ๆนะครับ ใส่เข้าไปในคลิปด้วยนะครับผมก็ฝากกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแล้วก็ถ้าเห็นว่าอันนี้มันเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์ไปตามแพลต เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ Facebook หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนดูก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนจะได้ มีช่องทางในการหารายได้เหมือนเรานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะครับผม ขอให้โชคดีค้าขายร่ำรวยนะครับผม สวัสดีครับ